โรงเรียนบ้านดงแสนตอ ผดุงราษฎร์วิทยาคาร เริ่มส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน กิจกรรมการแข่งขันแกะสลักผักและผลไม้ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งในปีแรกไม่ประสบผลสำเร็จ จนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จึงสามารถได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับจังหวัดเรื่อยมา จนกระทั่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขัน แกะสลักผักและผลไม้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเอ็ด ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม อิมแพค เมืองทองธานี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขัน แกะสลักผักและผลไม้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ หกสิบสาม ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม อิมแพค เมืองทองธานี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขัน แกะสลักผักและผลไม้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม อิมแพค เมืองทองธานี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับโล่และถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครบรอบ หกสิบ พรรษา ในกิจกรรมการแข่งขัน แกะสลักผักและผลไม้ ระดับประเทศ และได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันแกะสลักผักและผลไม้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบห้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันแกะสลักผักและผลไม้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ หกสิบหก ณ ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิต ซึ่งเป็นโรงเรียนแรกและโรงเรียนเดียว ที่สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศได้ทั้งสองระดับชั้นในปีเดียวกัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันแกะสลักผักและผลไม้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเจ็ด ณ หอประชุมธรรมศาสตร์รังสิต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันแกะสลักผักและผลไม้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในงานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียนระดับชาติ ณ จังหวัดบุรีรัมย์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันแกะสลักผักและผลไม้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ในงานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียนระดับชาติ ณ จังหวัดศรีสะเกษ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่มีการแข่งขัน เนื่องจากมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันแกะสลักผักและผลไม้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ซึ่งเป็นรางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ห้า ปีติดต่อกันค่ะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ เป็นเวลายาวนานกว่าทศวรรษ ที่โรงเรียนบ้านดงแสนตอผดุงราษฎร์วิทยาคาร ได้ยืนหยัดส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ทั้งด้านการแกะสลักผักและผลไม้ และด้านอื่นๆอย่างเต็มความสามารถ สร้างศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่าออกสู่สังคม และเรายังคงมุ่งมั่นพัฒนาและก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อสร้างสรรค์เยาวชนให้มีชีวิตที่ดีสืบต่อไป
ดงแสนต่อผดุงราษฎร์วิทยาคาร โรงเรียนดีใกล้บ้านของชุมชนเรา หนึ่งธันวาสองสี่เจ็ดเจ็ดครั้งก่อนเก่า วันก่อตั้งโรงเรียนเราบ้านดงแสนต่อ เรียนดีมีวินัยใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรมนำประชาธิปไตย คำขวัญโรงเรียนที่ชาว